เอส ซี ซี Big Bike สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้มาขายรถนะครับผมแต่อยากจะมารีวิวรถให้ดูกันกับรถ Big Bike นะฮะรุ่นยอดนิยมของที่เต็นท์ของเรานั่นก็คือ Yamaha วาย แซด เอฟ R สาม นั่นเองครับผม ขอบอกเลยนะครับว่ารุ่นนี้นะครับผม Yamaha วาย แซด เอฟ R สาม นะฮะที่ร้านของเรานี่ขายดีระเบิดระเบ้อมากมายเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคันแรกของเรานะฮะ Yamaha วาย แซด เอฟ R สาม สีดำนะฮะปี สองพันสิบเจ็ด รวมถึง Yamaha วาย แซด เอฟ R สาม นะฮะตัวพิเศษนะฮะ MotoGP และสีแลมโบสีเทาตัวแต่งซิ่งเต็มลำนะฮะท่อสู่ท่อซิ่งนะฮะอีกสองคันก็ออกไปแล้วเรียกได้ว่านะครับรถรุ่นนี้นะฮะเป็นที่นิยมนะฮะของร้านเราเป็นอย่างมากเลยครับ ซึ่งวันนี้ครับผมผมก็อยากจะมารีวิวให้ดูนะครับเพราะว่าที่ร้านของเราตอนนี้นะครับผมมี Yamaha วาย แซด เอฟ R สาม นะฮะอย่างนี้นะฮะหลายคันมากมายเลยทีเดียวนะฮะตั้งแต่ปี สองพันสิบหก นะฮะจนถึงปี สองพันสิบแปด เลยก็ว่าได้มีทั้งสีขาวแดงสีแดงขาวสีน้ำเงินตัวพิเศษ MotoGP เราก็มีด้วยนะครับผมที่สำคัญตัวแต่งนะฮะท่อสู่ท่อซิ่งเสียงล่างเสียงหวานเราก็มีใส่ให้กับ Yamaha วาย แซด เอฟ R สาม แบบนี้ให้ไปเลยหลายคันเลยทีเดียวงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับ สำหรับ Yamaha วาย แซด เอฟ R สาม นี่นะครับก็ต้องยอมรับเลยนะฮะว่าเป็นรถคลาส สามร้อย ซีซี นะฮะที่มีดีไซน์สวยสปอร์ตและแอบดุดันเหมือนพวกรุ่นพี่นะฮะอย่าง อาร์ หนึ่ง หรือ อาร์ หก ครับแต่ที่พิเศษสำหรับ Yamaha วาย แซด เอฟ R สาม นะฮะที่ต่างจากรุ่นพี่ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ หก แน่นอนเลยว่ารถของเขานะฮะตัวเล็กเบาขี่ง่ายสบายใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายมากๆเลยครับเรียกว่าเป็นรถที่เหมาะกับ New Entry ก็คือคนที่เพิ่งจะลองขับขี่ Big Bike เป็นครั้งแรกนะฮะเพราะว่ารถด้วยตัวขนาดรถที่ตัวไม่ใหญ่มากนะฮะเครื่อง สามร้อย ซีซี ทำให้ยังไม่ต้องใช้ทักษะในการขี่มากมายเลยทีเดียวและที่สำคัญนะฮะรุ่นนี้นะฮะขี่ง่ายขายคล่องด้วยครับสำหรับคนที่อยากจะขยับเปลี่ยนนะฮะจาก ซี ซี ต่ำๆนะฮะขึ้นมาเป็น ซี ซี สูงๆนะฮะแน่นอนเลยว่าคันนี้นะฮะเอาไปไม่ผิดหวังครับเอาไปลองเริ่มขี่ได้เลยที่สำคัญนะฮะรถคันนี้อย่างที่บอกนะฮะว่าใช้ในชีวิตประจำวันได้ง่ายมากๆนะฮะเพราะว่าคันเล็กนะครับเจอรถติดอะไรเนี่ยซอกแซกได้หมดเลยไม่เหมือนคันใหญ่ๆนะครับแน่นอนเลยว่ารถมันจะหนักขับขี่เนี่ยซอกแซกลำบากและที่สำคัญนะคันนี้นะ อาร์ สาม เนี่ยเครื่อง สามร้อย ซีซี เห็นอย่างนี้นะฮะทำความเร็วได้ร้อยต้นๆสบายๆเลยนะครับไม่ว่าจะขับขี่ใช้ชีวิตประจำวันไปทำงานหรือแม้แต่ออกทริปกับเพื่อนผมว่าร้อยกว่าเนี่ยก็โอเคเลยนะ อย่างที่บอกไปนะครับผมว่า Yamaha วาย แซด เอฟ R สาม คันนี้นะครับผมมันเป็นรถคลาส สามร้อย ซีซี แต่ว่าเจ้าคันนี้นะ สามร้อย กว่านะจ๊ะ ทั่วไปแล้ว สามร้อย ซีซี จะอยู่ที่ประมาณ สอง ปลายๆนะฮะ สองร้อยเก้าสิบห้า สองร้อยเก้าสิบหก สองร้อยเก้าสิบเจ็ด สองร้อยเก้าสิบแปด แต่ว่าแน่นอนคันนี้นะ สามร้อยยี่สิบจุดหก โอ้ ทำให้ความเร็วของเขานะ จะสูงกว่า สามร้อย ซีซี ทั่วไปนะจ๊ะ สามร้อย ซีซี ทั่วไปจะเร็วประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่คันนี้ฟาดไป หนึ่งร้อยเก้าสิบ นะ ความเร็วสูงสุดนะครับ จากที่ทีมงานเคยลองขี่จริงๆนะครับผมหนึ่งร้อยเก้าสิบ ทำได้เลยนะฮะสำหรับ R สาม คันนี้ ซีซี สูงกว่าใครเพื่อนในคลาส สามร้อย ซีซี เช่นเดียวกันเนี่ย รถบิ๊กไบค์สัญชาติญี่ปุ่นนะฮะ แน่นอนเลยว่าจะต้องเป็นคลัตช์เปียกนะฮะ มี หก เกียร์ เกียร์หนึ่งตบลงที่เหลืองัดขึ้นครับ เป็นเครื่อง สอง สูบเรียงครับ สี่สิบสอง แรงม้า ทีนี้เรามาดูของแต่งรถกันดีกว่านะครับผมที่ติดรถมามีอะไรบ้างเริ่มจากช่วงล่างก่อนเลยนะครับ จานดิสเดี่ยวนะฮะ ล้อหน้าอยู่ทางขวานะฮะ เบรกคาลิเบอร์สอง pot นะฮะ เป็น Excel Mount นะฮะ นี่อยู่ทางฝั่งขวาครับผม วงล้อขอบ สิบเจ็ด เอ บี เอส ตามมาตรฐานเลยครับ โช้คหน้านะฮะ เป็น telescopic ธรรมดาครับผม ท่อนะฮะจะอยู่ทางขวาครับผม ท่อเดิมเป็นยังไง เรามีให้ดูกันหลายคันเลยนะครับ แต่ว่าท่อสูตรนะฮะที่เรามีนะฮะมีอยู่ สอง คันนะตอนนี้นะ แต่ว่าคันนี้นะที่ใส่มาให้ดูเป็นตัวอย่างนะฮะ เป็น Akrapovic ครับผม อ่า เดี๋ยวอยากจะฟังเสียงท่อนะฮะยังไงช่วงท้ายคลิปนะฮะ เราจะลองเสียงท่อให้ฟังกันนะครับผม swing arm นะฮะเป็นแบบ double swing arm คู่นะครับ มีเซ็นเซอร์จับความเร็วนะฮะ อยู่ที่ล้อหลัง ดิสเบรกเดี่ยวอยู่ทางขวาเหมือนกันครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไฟหน้ากันบ้างนะครับ ขออนุญาตสตาร์ทเครื่อง warm ก่อนนะ อ่า ให้ไมค์ตีจนมาจนลงก่อนนะ โอเค อ่า จะสังเกตไหมฮะว่าไฟหน้านะจะติดข้างขวาด้านเดียวนะฮะ แล้วก็จะมีไฟหรี่อยู่ตรงกลางนะฮะ ส่วนทางซ้ายนี่เป็นไฟสูงฮะ อ่า แน่นอนนะ กดลองกดดูได้เลยนะฮะ ทางซ้ายเป็นไฟสูง ไฟ อ่า ทางขวาเป็นไฟหน้าปกติติดดวงเดียวนะครับ ส่วนไฟเลี้ยวนะฮะ อยู่ที่แก้มด้านข้างทั้งสองฝั่งฮะ นี่ ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มด้านข้างนะครับ ส่วนกระจกนะฮะ ถ้าเป็นของเดิมนะ เขาจะมาเป็นแนวสปอร์ต แต่คันนี้เป็นกระจกแต่งนะฮะ เป็นกระจกติดปลายแฮนด์นะครับผม อ่า เดี๋ยวยังไงผมจะลองคล่อมให้ดูดีกว่า ทีนี้ลองคล่อมดูเลยนะครับ นี่ โอ้โห คล่อมง่ายมากเลยนะ R สาม คันนี้นะ บอกเลยนี่ขนาดใส่ stand ตั้งรถนะฮะ มันจะสูงขึ้นอีกหน่อยนะ แน่นอนเลยอ่ะตัวส่วนสูงผมนะ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ครับ ก็ยังขึ้นได้อย่างนี้ ขาถึงไม่ต้องเขย่งเลยนะ คันนี้นะ ถ้าเราเอา stand ออกนะ โห แน่นอนเลยว่ารถมันจะไม่สูงเลย เหมาะมากเลยนะฮะ คนที่สูง หนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะ ก็สามารถจะขี่ขึ้นคล่อมได้ง่ายๆ ไม่ต้องเขย่ง เหมาะมากเลยสำหรับผู้หญิงสาวๆที่ชอบรถมอเตอร์ไซค์เป็นบิ๊กไบค์นะฮะ คันนี้อยากให้ลองดู ทีนี้เรามาลอง feeling ของการคล่อมนะ คล่อมหนีบถังดูบ้างดิว่ามันจะรู้สึกยังไง นี่ ถือว่าเขาทำออกมาได้โอเคเลยนะครับผมสำหรับ feeling การหนีบถังนี่ต้องบอกเลยว่ามันจะเป็นแนวหมอบนะแต่มันไม่ได้หมอบจ๋านะฮะ มันไม่ได้หมอบจ๋าเพราะองศาแฮนด์เขาอยู่ตรงนี้ถ้าต่างจากรุ่นพี่นะฮะ อาร์ หนึ่ง หรือ อาร์ หก ที่เขาจะองศาแฮนด์จะต่ำกว่านี้จะทำให้เราต้องหมอบมากกว่านี้แต่ว่าทีนี้ของเราเนี่ยจะหมอบประมาณนึง ทำความเร็วได้ในระดับหนึ่งเรียกว่า สายหมอบนะโอเคเลยนะฮะส่วน feeling การหนีบถังก็ได้ความรู้สึกที่แบบเหมือนรุ่นพี่ อาร์ หนึ่ง กับ อาร์ หก เลยฮะอืมถ้าเป็น สามร้อยซีซี ยี่ห้ออื่นนะฮะเขาจะไม่ได้อารมณ์ feeling หนีบถังอย่างนี้ต้องมาลองหนีบดูมาลองหนีบที่ เอ ซี Big Bike ได้เลยนะฮะทีนี้จะถามถึงว่าแล้วถ้าซ้อนล่ะซ้อนได้ไหมซ้อนได้สิครับ Big Bike อาร์ สาม คันนี้นะ วาย แซด เอฟ อาร์ สาม มีเบาะหลังพร้อมให้ซ้อนอยู่แล้วนะฮะแต่ว่าถ้าซ้อนแล้วเป็นยังไงเดี๋ยวลองซ้อนดูให้ดูเลยไหม เอาไหมซ้อนไหม เอามาลองซ้อนดูมาลองซ้อนดูนี่ อ่านี่นะครับ ลองซ้อนดูเลย อ่านี่ครับสามารถซ้อนสองได้เลยนะฮะหน้าสู้ลมนมถูหลังได้เลยเห็นไหมมันจะสูงขึ้นมาหน่อยนึงแน่นอนยังสามารถจะโอบกอดคนที่คุณรักได้อยู่นะถือว่าซ้อนได้ถามว่าสบายไหมสบายเนาะ สบายด้วยนะฮะเรียกได้ว่าใกล้ชิดกันมากขึ้นนะกับสายหมอบ ครึ่งท่อนกันนี้ไม่ได้หมอบจ๋าอย่างงี้ไงมันหมอบประมาณนึงนี้อ่าโอเคเยี่ยมเลย ทีนี้นะครับผมมาดูรากปัดเดือนไม้กันนะฮะทำมาค่อนข้างละเอียดเลยนะฮะด้านซ้ายนะฮะเป็นรอบนะฮะวัดรอบทางขวาบอกความเร็วเป็นดิจิตอลนะฮะแล้วก็มีเรื่องไมล์อยู่ตรงนี้นะครับผมแน่นอนตัวขีดว่างๆที่เห็นอยู่นี่ฮะกับตัวสีเขียวนี่คือเกียร์ว่างนะไม่มีค่าอีกเขาทำกันนะฮะถ้าเป็นขีดเนี่ยคือว่างนะฮะนี่คือ N นะว่างเนาะถ้าเราซับเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเราจะขึ้นเลขตามเกียร์ที่เราซับไปนะฮะส่วนใหญ่คลาสสามร้อยเขาไม่ทำกันนะฮะแต่ที่เด็ดคือตรงนี้ฮะตรงวัดรอบเนี่ยมันจะมี shift light เห็นไหมไฟเตือนเปลี่ยนเกียร์ เห็นไหมครับผมกับคลิปบอกแล้วฮะสายลากเกียร์ขับสนุกแน่นอนนอกจากนั้นนะฮะไฟสูงเกจน้ำมัน เอ บี เอส จะโชว์ตอนเราสตาร์ทเป็นเรื่องปกตินะฮะออกตัวก็จะดับครับผม ส่วนเรื่องราคานะครับผม Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ สาม คันนี้นะฮะถ้าเป็นป้ายแดงนะเขาจะขายกันอยู่ที่แสนปลายๆนะฮะแต่ว่าถ้าเป็นมือสองเนี่ยเขาจะขายกันอยู่ที่แสนต้นๆนะฮะผ่อนประมาณเดือนละ สามพัน กว่าๆเท่านั้นเองนะครับผมก็ฝากเลยนะฮะสำหรับ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ สาม คันนี้นะครับผมเรียกว่าเป็นรถคลาสแบบว่า สามร้อยซีซี เหมาะสำหรับคนที่เป็น new entry นะฮะหรือว่าคนที่ไม่มีประสบการณ์เลยเดี๋ยวจะลองขี่ Big Bike Big Bike คันแรกน่าลองนะ shift light ก็มีให้นะฮะเรียกได้ว่าซื้อง่ายขายคล่องครับซื้อไปก่อนนะถ้าคุณอยากเก่งแล้วถ้าคุณอยากจะขยับ ซี ซี ให้สูงขึ้นเช่นเป็น ห หกร้อยห้าสิบ นะฮะ อย่างนี้ไปปล่อย ผมว่ามีคนสนใจช้อนซื้อแน่นอน ราคาตกยากครับ เพราะเป็นรุ่นยอดนิยมนะฮะ แต่ยังไงผมจะสตาร์ทเครื่องทิ้งไว้นะฮะ แล้วลองให้ฟังเสียงท่อ เสียงเครื่องกันดูอีกทีหนึ่งนะฮะสำหรับใครนะครับที่สนใจนะฮะ Yamaha วาย แซด เอฟ อาร์ สาม นะฮะ ที่ร้านของเรานะฮะ เอส ซี ซี Big Bike นะฮะ เราก็มีหลายคันหลายสีหลายปีมากๆเลยนะฮะ เข้ามาดูกันได้เลยนะฮะ หรือจะดูในเพจของเราก็ได้ หรือใน YouTube Channel ของเราก็ได้นะครับผม ถ้าสนใจยังไง inbox เข้ามาหาเรา คอมเมนต์เข้ามาหาเรา ฝากเบอร์โทร ฝาก ไลน์ ไอ ดี หรือเอา ไลน์ ไอ ดี ของเราไปคุยกันก็ได้นะฮะ หรือจะโทรมาได้นะฮะ ตามเบอร์ด้านล่างเลยครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า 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 นะฮะ ย้ำอีกทีนะฮะ ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า แปด สาม แปด เก้า เก้า นะฮะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะ เพจของเรานะฮะ แน่นอนออกรถง่ายได้รถชัวร์บิ๊กไบค์สวยเหมือนป้ายแดง ต้องที่นี่ครับผม เอส ซี ซี Big Bike ครับผมสำหรับวันนี้รีวิววันนี้ลาไปก่อนนะฮะ พบกันใหม่รีวิวครั้งหน้า สวัสดีครับ
ท่อซิ่งท่อสูตรฟรีเลือกได้เลย เสียงลั่นเสียงหวานเสียงนุ่มใส่ให้ไปเลย
เอส ซี ซี Big Bike
อย่าลืมนะครับ ออกรถกับเรานะฮะ เอส ซี ซี Big Bike นะฮะ ฟรีค่าจัด ฟรีค่าโอนนะฮะ มูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เราแถมให้ไปเลยนะครับผม ส่งรถให้ฟรีทั่วประเทศไทย อยู่ที่ไหนก็ไปส่ง ส่งรถให้ถึงที่หน้าบ้านคุณเลยครับ ภูเก็ตไปแล้ว กาฬสินธุ์ไปแล้ว จังหวัดไหนเราก็ไปส่งแน่นอนครับผม ที่สำคัญเลยนะฮะ ท่อสูตรท่อซิ่ง แถมให้เลย เสียงลั่นเสียงหวานสำหรับบางรุ่นนะ แต่ที่แถมให้แน่ๆเลย แต่ตั้งรถอย่างดี หรือล็อกดิสกันขโมย เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ
บิ๊กไบค์มือสองต้อง เอส ซี ซี Big Bike